สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ FIFA 21 นะครับ part นี้ก็เป็น part ที่ part ที่เท่าไหร่นะ part ที่ห้าครับโอ้โหไม่ได้ทำนานจนลืมแล้วเอาละสำหรับความเดิมตอนที่แล้วนะครับเราก็เล่นจบฤดูกาลเป็นที่เรียบร้อยครับตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่จะเริ่มฤดูกาลใหม่แล้วก็เราต้องไปหาซื้อตัวนักเตะด้วยนะครับ แล้วก็จากความเดิมตอนที่แล้วครับที่เราขายโรดิโก้ซึ่งเป็นกองหน้าของเรานะครับเราก็จะได้เงินมาประมาณสามสิบล้านเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเอาเงินสามสิบล้านเนี่ยไปซื้อนักเตะเข้ามาเสริมแทนโรดิโก้นะก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับว่าที่ทุกคนคอมเมนต์มาแล้วเรายังอยู่ใน shortlist ของเราเนี่ยมีใครบ้างนะก็จะมีเนี่ยครับเอสโคบากับเอเลียสก็ยังอยู่นะแล้วก็สำหรับใครที่คอมเมนต์กันเข้ามาเราไม่เห็นรายชื่ออยู่ในนี้นะครับเพราะว่าอย่างแรกนั่นก็คือถ้าเกิดเป็นนักเตะที่ค่าตัวแพงๆนะครับเราก็ไม่สามารถที่จะเข้ามาอยู่ในนี้ได้เพราะว่ายังไงเราก็ไม่มีปัญญาซื้อเขาอยู่ดีนะอ๋อสำหรับคนนี้ครับฟันเกานี่ก็มีคนคอมเมนต์เข้ามาพอสมควรแต่ว่าอายุสามสิบห้าแล้วครับแต่เดี๋ยวเอาไว้ก่อนแล้วกันแล้วก็สำหรับคนนี้ครับโอบาเมยังครับโอ้โหหกสิบเจ็ดล้านบ้าไปแล้วอายุสามสิบเอ็ดนะครับแต่ว่าราคาหกสิบเจ็ดล้านซึ่งเราไม่มีเงินซื้ออยู่แล้วนะนี่ครับผมลองกดยืมตัวก็ยืมตัวไม่ได้ด้วยนะมันต้องซื้ออย่างเดียวโอเคเดี๋ยวเรามาดูคนต่อไปนะครับฮาแลนด์นะครับโอ้โห อันนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยทีเดียวมูลค่าทั้งหมดหนึ่งร้อยหกล้านเลยนะแล้วก็มาดูคนถัดไปนะครับเลาตาโรมาติเนสนะครับโอ้โหไม่แพ้กันเลยหนึ่งร้อยสี่ล้านนะครับลบออกไปอย่างเร็วเลย เมื่อไหร่เราจะรวยแล้วซื้อพวกนี้ได้นะครับเอาออกไปครับเก้าสิบหกล้านแล้วดูแนะนำมาแต่ละคนนะครับโอ้โหไม่ดูแบบการเงินในทีมเลยตอนนี้ที่เราต้องการก็คือเอาเด็กดาวรุ่งที่ราคาถูกๆหรือว่าเอาคนแก่ๆที่แบบค่าตัวถูกๆมาดูคนนี้ครับจากแอสตันวิลล่าส่งเข้าประกวดครับจากกิลิสถือว่ายังราคาแพงอยู่ครับแล้วอีกอย่างหนึ่งคือกองกลางนี่เรายังไม่ต้องการตอนนี้นะสำหรับคนนี้ครับเดียโกโจต้านะก็ลิเวอร์พูลส่งเข้าประกวดด้วยราคาสามสิบเก้าล้านอันนี้ซึ่งดูแล้วเนี่ยถ้าเกิดขายโรดิโก้ได้สามสิบล้านนะครับก็ยังไม่มีเงินซื้อสามสิบเก้าล้านอยู่ดีสำหรับคนต่อไปนะครับนี่ครับ เลเนอร์เดนดองเกอร์นะครับจากสโมสรวูฟแฮมตันโอ้โหยี่สิบสี่ล้านเลยนะเอาเรื่องเหมือนกันนะครับราคานี้ก็สามารถเล่นได้ทั้งกองหลังแล้วก็กองกลางนะครับแต่ว่าด้วยราคานี้เนี่ยเราจะถ้าเกิดเรามีเงินอยู่สามสิบล้านนะครับจะทำให้เราซื้อได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะขออนุญาตเอาออกก่อนสำหรับคนต่อไปครับเป็นผู้รักษาประตูดาวรุ่งจากทางเรอัลมาดริดนะครับอังเดลูนินคนนี้ก็ฝีมือไม่เบาเลยทีเดียวนะครับด้วยราคาแค่สิบสี่ล้านเท่านั้นเองถือว่าน่าสนใจมากๆนะเพราะว่าเรากำลังขาดผู้รักษาประตูเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเก็บเอาไว้ก่อนนะเดี๋ยวรอเงินเข้าเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีอ้าวจบฤดูกาลพอดีนะครับอันนี้ก็ทั่วไปของการจบฤดูกาลนะครับทางบอร์ดสโมสรก็จะส่งเป็นสรุปรายงานของเราในฤดูกาลที่ผ่านมานะ เอาละตอนนี้โหลดฤดูกาลใหม่เสร็จแล้วนะครับก็ถือว่าขึ้นฤดูกาลใหม่แล้วเราก็พร้อมช้อปปิ้งเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหทำไมได้หนึ่งร้อยหกสิบสองล้านน่ะ เอออยู่ๆเรามีเงินหนึ่งร้อยหกสิบสองล้านเลยนะครับนี่เราได้แค่อันดับสี่นะเรามีเงินเยอะขนาดนี้เลยเหรอโอ้โหสุดยอดเลยเอาล่ะสบายแล้วครับทีนี้ช็อปกันสบาย โอเคเอาล่ะกลับมาสู่หน้าตลาดซื้อขายนะครับตอนนี้เราก็มีอยู่ตัวหนึ่งนะครับที่อยู่ในนี้นะนั่นก็คือคนนี้ครับโอบาเมยองนั่นเองค่าตัวหกสิบสี่ล้านครับด้วยอายุสามสิบเอ็ดแต่ผมคิดว่านะด้วยพลังของเขาเนี่ยแปดสิบเจ็ดนี่ถือว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวแล้วก็เอาหน้าไหนๆเราก็มีเงินตั้งหนึ่งร้อยหกสิบล้านแล้วนะเราก็แบ่งมาซื้อกองหน้าดีๆสักคนแทนโรดิโก้แล้วกันเอาละครับดังนั้นเนี่ยเพื่อที่จะไม่เสียเวลาเราแล้วก็เราน่าจะได้ตัวเขามาแน่นอนนะครับนั่นคือการส่งเอเจนต์ไปเจรจาซื้อขายแทนเรานะโดยที่เราเนี่ยครับเราสามารถตั้งได้ว่าให้เริ่มซื้อได้ตั้งแต่ราคาที่เท่าไหร่แต่ห้ามเกินราคาเท่าไหร่แล้วก็ใส่ช่วงราคาลงไปนะครับอันนี้ผมก็ตั้งเอาไว้ว่าให้เริ่มซื้อได้ตั้งแต่หกสิบล้านเป็นต้นไปเลยแต่ว่าอย่าให้เกินราคาเท่านี้นะเออเอาสักเท่าไหร่ดีล่ะเดี๋ยวผมจะตั้งไว้หกสิบห้าล้านแล้วกันนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นช่วงหกสิบล้านถึงหกสิบห้าล้านนะที่เราจะยอมให้ซื้อตัวนักเตะโอเคเรียบร้อยโอเคเอาล่ะครับสำหรับคนอื่นๆที่อยู่ใน list พวกนี้นะครับราคาที่ไม่กี่ล้านบาทเนี่ยเดี๋ยวผมจะไล่ซื้อมาให้หมดเลยนะทั้งเอสโคบาเอเลียสอะไรพวกนี้เดี๋ยวผมจะไล่ซื้อมาให้หมดเลยเพราะว่าราคาก็แค่ไม่กี่ล้านนะครับเอาล่ะเดี๋ยวขอผมตั้งราคาก่อนแป๊บหนึ่งนะ เอาละครับหลังจากตั้งราคาแล้วก็ส่งให้เอเย่นไปคุยเรื่องนักเตะให้นะครับตอนนี้ก็มีคนตอบรับกลับมาแล้วครับนี่ครับโอบาเมยองมาแล้วนะแล้วเขาตอบรับในราคาหกสิบสองล้านนะโอบาเมยองหกสิบสองล้านเดี๋ยวผมก็กด accept ไปเลยแต่ในส่วนของสัญญาค่าเหนื่อยเดี๋ยวผมจะเข้าไปคุยเองนะครับ มาแล้วครับโอ้โหร้านเดิมไม่คิดจะเปลี่ยนร้านเลยนะที่สำคัญคือไม่คิดจะเปลี่ยนโต๊ะที่นั่งเลยใช่ไหมโอเคโอบาเมยองก็มาถึงแล้วครับเดี๋ยวเราก็เริ่มคุยกันเลยดีกว่านะเริ่มต้นมาฝั่งนู้นบอกว่าขอเป็นนักเตะที่แบบสำคัญมากๆได้ไหมเราก็ตกลงไปนะครับอันนี้ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว แต่ว่าสัญญาเนี่ยเขาขอหนึ่งปีนะครับโอ้โหผมว่ามันน้อยเกินไปนะหนึ่งปีเดี๋ยวขอต่อรองนิดนึงซื้อมาตั้งเยอะนะครับอ่ะสองปีแล้วกันถ้าเกิดเอาสามปีกลัวมันปฏิเสธนะ ฝั่งนู้นก็โอเคครับได้ครับสองปี เดี๋ยวเราค่อยมาคิดกันอีกทีนะครับว่าหลังจากสองปีเนี่ยเขาจะต่อหรือไม่ต่อแล้วถ้าไม่ต่อนี่จะทำยังไงนะอันนี้สัญญาการปล่อยตัวนะครับเราก็ไม่มีนะฝั่งนั้นบอกไม่เอาแล้วก็โอเคไปตามนั้นเลยครับไม่มีปัญหาต่อไปนะครับเรามาคุยเรื่องค่าตัวของโอบาเมยองนะว่าเราจะให้เขาเท่าไหร่สำหรับโดยปกติวิธีของผมแล้วนะครับผมจะดูจากค่าตัวหลักของเขานะครับค่าตัวในปัจจุบันของเขานะว่าเขารับอยู่ที่เท่าไหร่แล้วผมก็จะให้เท่านั้นเป๊ะๆเลยครับซึ่งตอนนี้เขาได้รับอยู่ที่แสนเจ็ดนะผมก็จะให้เขาแสนเจ็ดเหมือนเดิม แต่ฝั่งนั้นเขาไม่ยอมนะครับเขาบอกว่าขอแสนเจ็ดแล้วก็เพิ่มอีก ห้าพัน ได้ไหมแล้วก็ขอโบนัสค่าเซ็นสัญญาด้วยอีกล้านหนึ่งนะครับโอ้โหขออะไรเยอะแยะเนี่ยแต่ถ้าเกิดไม่ให้มันก็จะหนีไปนะครับก็ตกลงไปตามนั้นละกัน นี่ครับโอ้โหถึงกับลงข่าวหน้าหนึ่งเลยนะทั้งลีดยูไนเต็ดนะครับเซ็นนักเตะระดับมีชื่อเสียงนะ เอาล่ะตอนนี้นะครับเราก็ได้นักเตะมาครบแล้วครับสำหรับนักเตะตัวอื่นๆนะครับผมก็ให้ทางเอเย่นต์เนี่ยไปคุยเรื่องสัญญาค่าเหนื่อยอะไรทั้งหมดเลยนะตอนนี้ก็ได้มาครบแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาจัดทีมก่อนแป๊บหนึ่ง เสร็จเรียบร้อยแล้วครับหน้าตาที่จะพร้อมลุยฤดูกาลใหม่ก็จะประมาณนี้ครับโอบาเมยังก็จะเป็นศูนย์หน้าตัวเป้านะครับแล้วก็มีลูนินเป็นผู้รักษาประตูส่วนตัวอื่นๆก็เป็นตัวสำรองไปก่อนละกันเดี๋ยวเราแวะมาเตะนัด pre-season ก่อน มาแล้วครับผู้เล่น
The fans have waited and wondered, would it happen?
ใหม่ของเรานะ ครับนี่ครับวอร์มก่อนนะโอ้โห
Now it has happened. Now it's all about his beautiful stadium, the Signal Iduna Park here in Dortmund.
เท่เหลือ เกิน เอาละตอนนี้ ทุกคนก็กำลังเดินลง สนามครับอันนี้คือนัดก่อนฤดูกาล
I'm Derek Ray here on the commentary box,
นะครับหรือว่า pre-season นั่นเองนะอันนี้ก็
and I'm joined for commentary by Lee Dixon.
เตะกันแบบไม่ ได้ซีเรียสอะไรมากมายครับ
And we have action from the European International Cup final just moments away.
ชิงถ้วยสำหรับนัดนี้ครับเราก็เจอกับ ทางโวบวก นั่นเองส่วนแมตช์ก่อนๆนี่ก่อนที่จะมาถึงตรงนี้คือผมกด
It is Wolfsburg up against Leeds United.
simulate หมดเลยนะ นี่ขนาดกด simulate นะครับ
Well, what a really fabulous tournament this has been, Derek, hasn't it?
ยังชนะรัวๆจน เข้ามาสู่รอบชิง
The fans have been out in force.
นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มแข่งกันเลยดีกว่า
So welcoming, wonderful.
โอ้โหโวบวก สกัดได้ครับ
Tackling and winning the ball to boot.
เริ่มตั้งเกมใหม่ครับจากด้านหลังมาเฮ้ยโอบาเมยังลูกนี้โล่งๆคนเดียวครับอาศัยความเร็วครับลูกนี้เลี้ยงมาแล้วก็ล็อกกลับเข้ามาสวยงามแล้วก็ยิงไป
Real chance. Can he finish?
เน้นๆครับโอ้โห
And that is how to endear yourself to the fans in your debut.
โอ้โห ล็อกเมื่อกี้แบบเหลือเกินเนี่ยไม่คิดว่าจะหยุดทันด้วยนะครับ
Well, he's in dreamland. It's all going to plan and then some.
นึกว่าจะถูกสกัดซะ ละ นี่ครับโอบาเมยองครับเปิดตัวนัดแรกก็ยิงเลยเออเราลืมเปลี่ยนเบอร์ให้เนี่ยเอา เบอร์อะไรดีครับสำหรับ
Well, it is good play. You might question the defending, but I prefer to be positive.
โอบาเมยอง ดูภาพช้าโอ้โหล็อกแบบนี้นี่แบบ
Really good build-up and an easy finish.
หลัง หักกันหมดเลยครับทั้งโกทั้งกองหลัง ออกนำแล้วครับ หนึ่งศูนย์
So the match is restarted.
ทุ่มเข้ามาครับทางเอลิงได้บอลส่งให้คอสตาจะเลี้ยงแหวกเข้ามาก็
Helder Costa, very quick thinking there.
ตัดบอลได้ครับ
Being pressed and pressed high.
ลูกนี้เอ้าเอ ลิงตัดบอลได้ครับ จะให้ชนะทิพย์ชนะจ่ายเข้ากลางลูก
Will he play it in?
นี้โล่งๆก็ยิงเข้าไปครับโอ้โหลูกที่สองมาแล้วครับ
And it's Aubameyang. And another goal! It doesn't get much better than this.
จากคนเดิมนะครับ
A debut double.
เด็ก ใหม่ของเรานะ
Well, it's a double bubble, Derek.
แม้แต่ ลูกนี้ก็ก้ำกึ่งจะออฟไซด์นะครับแต่
He can't believe it.
ว่าส่ง
Well, Derek, as we see it again, it's a big mistake.
ทันเวลา พอดีนะครับ แต่พอบอลเข้าเท้าของโอบาเมยองนี่โอ้โหแทบจะ
Try to teach youngsters not to get caught in possession and be aware of what's around you.
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะได้ประตูที่สองมา แล้ว สองศูนย์
He has no clue.
เตะมุมโดยสแตนลีย์นะครับ ก็เปิด เข้ามาแล้วก็
And now the delivery.
โมงโอ้โหเข้าด้วยโอ้ โห
To rubber stamp it once and for all.
เอาอะ มาครับ นาทีที่แปดสิบแปดนะครับก่อนหมดเวลาก็ได้มาเป็นประตูที่สาม ถือว่าลูกนี้ก็เป็นประตูตอกฝา
Well, here's a replay, and it's a dangerous set piece into the box, and what a great finish as well.
โลงเลยทีเดียว ดูภาพช้าครับ เปิดมาลูกนี้แล้วก็
Good connection with the ball, leaving the goalkeeper absolutely no chance.
โอ้โหโหม่งโดนได้ยังไงก็ไม่รู้นะ ครับคอชนะครับกองหลัง ของเรา
Fantastic goal.
ถ้วยนี้เราน่าจะได้แน่นอนแล้วครับ
This is
หัวบวกก็พยายามเฮือกสุดท้ายเปิดเข้ามาโหม่งลูกนี้ โอ้โห
just too close to the goalkeeper in the end, wasn't it?
ลูนินบ อกว่ามันง่าย
Yeah, poor technique, really, and the goalkeeper's not troubled.
เกินไปหรือเปล่านะฮะ เตะสาดออกมาก็เรียบร้อยครับหมดเวลา
And there goes the final whistle.
การแข่งขันนะครับ
Winning any pre-season tournament boosts morale, Lee.
สำหรับนัด pre-season นะครับทางลีดยูไนเต็ดก็ชนะวัว บวกไปได้สาม
Well, Derek, winning becomes a habit.
ประตูต่อศูนย์นะ
It's a great habit to have, even in pre-season, gets you in the right frame of mind,
ก็เดี๋ยวรอขึ้นรับถ้วยนะครับ โอเคมาดูบรรยากาศ ในการขึ้นรับ
leading into some big games around the corner.
ถ้วย
Well, they certainly weren't going through the motions.
วันนี้ดัลลัส นะครับแบ็กซ้ายก็รับ ตำแหน่งเป็นกัปตัน
It meant a lot to them,
ทีมไปก่อนนะ
and now they're about to receive their prize.
เพราะว่าคูเปอร์นี่เหนื่อยมากครับเลยต้องเปลี่ยนตัวออกไป
Yeah, absolutely. You ask the losers, they'll say it doesn't really matter, but
ถือว่าเป็นการเปิดตัวที่ดีของทาง
winning is the best thing to do.
โอบามิยอง ด้วยครับลงมาวันแรกก็ได้รับถ้วยเลยทีเดียว
And the trophy lift is always something to savour for the players involved.
เอาครับเดี๋ยว กัปตันทีมจะ ชูถ้วยนะครับ มาดูบรรยากาศกัน
Here we go now.
A pre-season success story.
Yeah, really deserved the win today.
โอเคดูแค่นี้ก็พอ
They'll be looking forward to what's coming.
ไปต่อ เอาล่ะจะได้ไม่เสียเวลานะครับเรามาแข่งนัด Community Shield กันต่อเลยดีกว่าครับเจอกับแมนซี
Hello and a warm welcome to Wembley Stadium here in London.
มาครับแล้วก็ก่อนเปิดฤดูกาลทุกครั้งนะครับเราจะมี แข่ง Community Shield กันนะครับ
I'm Derek Ray, and with me in the commentary position is the former Arsenal and England fullback Lee Dixon.
สำหรับนัดนี้นะครับเป็น ลีดยูไนเต็ดพบ กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเตะ กันที่สนามเวมบลีย์
And with the league season about to begin, we have action coming up from the curtain raiser, the Community Shield.
สเตเดียม นะ นี่ครับ อันนี้ก็คือเป็นถ้วยของฟุตบอล Community Shield นะครับ
It's Leeds United
เราก็เตะกันในช่วงเวลาบ่ายๆนะ
facing Manchester City.
แสงแดดนี่กำลัง
Well, these games are about getting players fit, both physically and mentally, but there's also...
สวยเลยทีเดียว เอาละครับมาเคลียร์ลูกกัน อาเกโรได้บอลครับพลิกลูกนี้โอ้โหแล้วดู ความเร็วครับ
Well, pressing high is something the visitors like to do.
แล้วโยนเข้ากลาง ครับสาวิกครับ
It can take a lot out of any team, but it is...
ลูกนี้โอ้โหแล้ว โล่งๆคนเดียวแล้วเล็งลูกนี้ยิงติดเซฟแล้วซ้ำลูกนี้ครับโอ้โห ไม่เหลือซากเลยทีเดียวโอ้โหลีดของเรา แล้วดาบสองเป็นอาเกโลด้วยครับที่เป็นคน ซ้ำนะดูภาพช้าตรงนี้ครับกองหลังของ
Well, here we see it again, Derek.
เราคือวิ่ง
Normally, I'm the first to point the finger at the keepers,
ไม่มีแรงจะวิ่งแล้วครับวิ่งไม่ทันนะยิงลูกแรก
but to be fair, it's a good initial save.
นี่ลูนินอุตส่าห์เซฟไว้ ได้ครับแต่กระชอกมา
Not sure he could have done much better, to be honest.
เข้าทางอาเกโลก็สังหารไป
Just a bit unfortunate.
Close one.
ครับได้ลูกตั้งเตะนะครับจากแดนหลังครับลาปอสเปิดโยนขึ้นมา อาเกโลมงตั้งเดอะบอยเอ้าโอ้โหแล้วดูทักษะเขาโอ้โหดึงไม่ลงดึงไม่ลงด้วยครับ
De Bruyne.
ยังไปได้โอ้โหแล้วดูล็อกหลบลูกนี้แล้วก็
Oh, a tremendous block.
ตรงสไลด์ครับไม่งั้นเอาไม่อยู่ ไปครับเราสวนคืนเอลิง เอลิงหาเพื่อนจ่ายต่อโอมายองชนะทิพย์ลูกนี้สวยครับหลุดมาแล้วกระชากต่อไป
Aubameyang. Will they get themselves level here?
จังหวะนี้สับขาหลอกสับขาหลอกแล้วก็ลองยิงดูเรียบร้อยครับ
And they've done it to square the game once again.
เข้าด้วยโอ้ โห สวยงามมากครับตีเสมอแล้วครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งจากชนะทิพย์
Exhilarating.
นี่ครับเลี้ยงมาแล้วก็
Well, you tell youngsters in that position just to hit the target.
สับขาหลอกตัดเข้า กลางนะครับแล้วก็ยิงด้วย
You can't do. And on this occasion, he does, and he scores.
ซ้าย นะ โอ้โห ทางโกคงจะงงครับคิดว่าเราจะส่งให้ ทางโอบามยอง
So a level contest.
Lion's share of possession, but really possession doesn't score you goals.
โอ้โหไม่ออกเฉยเลย อ่ะสเตอร์ลิงวิ่งทันได้ไงวะเนี่ยเราดูครับความ
You need to be a little bit more forceful in front of goal.
จี๊ดของเขานะ
They need to get the shots away.
ลากเข้ามุมธง แล้วก็จ่ายเข้ากลางจ่ายต่อลูกนี้โอ้โหลูนิน
De Bruyne, not a great cross, making the goalkeeper's job rather easy.
บอกทำอะไรกัน เนี่ย ไปครับ สวนคืนลูกนี้ครับ โอบามยองวิ่งดิ สวยลูกนี้ครับ ฟาติอาศัยความเร็วครับ
Ansu Fati.
speed ครับ speed เลี้ยงจี้
Playing with purpose and control.
เข้ามาครับเบียดไม่ล้มด้วย ลูกนี้เปิดเข้ามายิงลูกนี้ครับโอ้โห
Real chance.
ชนะทิพย์เจ้าเก่าครับวันนี้ top form ครับ
Had to catch it perfectly, and didn't he just?
โอ้โหยิงสวย มากเลยนะ ดูภาพ ช้าอีกครั้งนะครับฟาตินี่
Well, here's the replay, and it's a lovely ball into the box, and bang, he doesn't need a second invitation.
ก็เหลือเกินครับ เบียดไม่ล้มแล้วก็ เปิดมาแบบถวายพาน ให้เลยครับชนะทิพย์ก็ซัด
Beautiful strike to finish.
volley เข้าไปครับโกแทบระเบิดเมื่อกี้ สองหนึ่ง
Having conceded, Manchester. It's with Laporte.
ลาปอต จ่ายให้ฟาเบียง
Fabian.
จิ้มลูกนี้ โอ้โหอาเกโลหลุดโอ้โหแล้วดูความเร็วเร็วเกินลูกพี่ใจเย็นลูกนี้โอ้โห
This could pose problems for the defenders.
เรียบร้อยเลยครับ สองสอง โอ้โห แล้วกองหลังไม่อยู่ครับ ปล่อยให้หลุดอย่างนี้ก็เรียบร้อยครับ ดู speed ความเร็วครับ โอ้โห แค่ออกตัวก็ห่างหลายช่วงตัวแล้วครับ แล้วก็เข้าไปยิงเน้นๆครับ ลูนินก็เอาไม่อยู่ลูกนี้
Game is tight.
แมนซีก็พยายามจะหาช่องก็ไม่ทันแล้วครับ
So after one hundred and twenty minutes of action, no.
จบ ที่สกอร์ สองต่อสองเสมออย่างเงี้ย อย่างนั้นก็แปลว่าต้องดวลจุดโทษกันนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ผมไม่ชอบเลยนะ อ่ะ แต่ก็ไม่มีทางเลือกครับ ไปยิงจุดโทษกัน
And this will test the mentality of any footballer.
มา เดี๋ยวผมใช้สมาธิสักหน่อยครับ เปิดด้วยแบมฟอร์ดเลย เอามุมซ้ายครับ สวย
And he scores from the spot.
เอาละครับ นำแล้ว โอ้โห เดอะบอยมาเอง ลูกนี้ ลูนิน โอ้โห แล้วเขายิงกลางโกโดดไปไหนวะเนี่ย
Penalties in training.
ลูกต่อไปครับ โรเบิร์ต ลูกนี้ เยี่ยม ยอดเยี่ยม ยังเดาทางกันไม่ถูกครับ ทางซิตี้ก็ส่งกอนซาเลสมา โอ้ย เอาแล้ว ยิงออกไปแล้วหนึ่งคน มาครับ ต่อไปคิส เล็งมุมขวา สวยงามครับ
Beaten from the spot.
สามหนึ่งแล้วครับตอนนี้
Derek, bread and butter.
ลูกนี้ซินว่า อื้อหื
Job done from the spot.
อคมจังวะ
Professional job, well done.
สำหรับคนต่อไปครับ เอลเลียส เด็กเก่าลิเวอร์พูล สวยงามครับ โอ้โห
Well, don't they look easy when they go in?
อีกคนเดียว ครับ
Well, the responsibility is on his shoulders.
ถ้าคนนี้เราเซฟได้นะเราจะ
Failure to score, and they lose.
ชนะเลยครับตอเลส สายแน่ๆ สายแน่ๆ โอ้โห ทำอะไรวะเนี่ย ยิงเหมือนอยากแพ้ครับ โอ้โห สุดยอด ในที่สุดเราก็ชนะจุดโทษได้สักทีนะครับ โดยสกอร์ สี่ ประตูต่อสอง โอ้ แต่มันยิงลูกสุดท้ายนี่ไม่ได้เลยครับ ดูภาพช้านะ วิ่งเข้ามาเหมือนจะใส่เต็มแรงครับ แต่กะโชว์เหนือครับ ชิปเบาๆ ลูนินก็บอกหวานหมูละลูกนี้
Case of trying to
โอ้โห เจอกับแมน ซิตี้ก็ถือว่าเป็นอีก
forget about everything that has just occurred.
ทีมหนึ่งที่เล่นยากแล้วก็เหนื่อยพอสมควรเลยนะครับ นี่ขนาดเป็นบอลนะคอมมูนิตี้ชิลนะครับ ยังไม่ได้ไปเจอในพรีเมียร์ลีกนะ เอาละครับ เดี๋ยวตอนนี้เรามาดูการชูถ้วยที่สองของเรานะครับ ในฤดูกาลนี้นะ คนที่ชูถ้วยก็เป็นฟิลิปนะครับ เป็นกัปตันชั่วคราวนะตอนนี้
It's going to be quite the night of celebration here.
โอเค ไปครับ ไปกันต่อเข้าสู่พรีเมียร์ลีกกันเลยดีกว่า สำหรับนัดไหนที่เป็นนัดแบบแข่งกับทีมเล็กๆอย่างนี้ครับ ส่วนใหญ่นะผมจะกดเป็น simulate ไปนะครับ เอ้า นัดนี้เจอกับลิเวอร์พูลครับ สงสัยต้องเข้าไปแข่งสักหน่อยแล้วครับ แต่ก่อนอื่นมาให้สัมภาษณ์ก่อน การให้สัมภาษณ์นะครับศึกพรีเมียร์ลีกลีดยูไนเต็ดเจอกับลิเวอร์พูล สำหรับนักเตะใหม่ที่คุณซื้อเข้ามาเอสโคบาเนี่ย คุณคิดว่าคุณจะส่งเขาลงแข่งกับลิเวอร์พูลนัดนี้เลยหรือเปล่า แล้วผมภูมิใจมากเลยครับที่ผมได้ตัวเขามาแต่ผมยังคิดว่ามันเร็วเกินไปครับที่จะส่งเขาลงแข่งในนัดนี้ แล้วหลังจากนัดล่าสุดที่คุณชนะมาได้เนี่ยถ้าเจอกับลิเวอร์พูลแล้วคุณยังคิดว่าคุณจะชนะได้อยู่หรือเปล่า แล้วผมคิดว่านัดที่แล้วเราทำได้ดีมากๆเลยครับและผมก็มั่นใจนะครับว่าวันนี้เราต้องทำได้อีกครั้งแน่นอนทีมฝั่งตรงข้ามจะต้องเหนื่อยแน่ๆสำหรับตอนนี้คุณก็ซื้อนักเตะมาแล้วทั้งหมดห้าคนคุณคิดจะซื้อนักเตะคนอื่นๆอีกหรือเปล่า เออจริงๆมันก็บอกยากนะครับว่าการซื้อขายมันจะเกิดอะไรขึ้นแต่ผมก็อยากจะได้ทีมที่มันแข็งแกร่งนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาซื้อคนเข้ามาเสริมทีมเรื่อยๆขอบคุณมากพวกเราหมดคำถามแล้ว
On the weather forecasters promised us a very pleasant day for football, and that's exactly what we've got.
มาครับ ศึกพรีเมียร์ ลีกนะครับระหว่าง ลีดยูไนเต็ดเจอกับลิเวอร์พูลนะครับวันนี้เตะใน บ้านของลีดยูไนเต็ด
I'm Derek Ray.
นะเดี๋ยวเราจะมา
With me for commentary is Lee Dixon, and it's all about action from the Premier League in this case.
ดูนะครับว่าเจอกับ ลิเวอร์พูลแล้วจะเป็นยังไง หลังจากที่เราเจอ กับแมนซิตี้ แล้วอย่างโหดเลยนะเดี๋ยวเรามาดูแมตช์นี้ครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
It's Leeds United taking on Liverpool. Yeah, thanks, Derek.
เริ่มเคลียร์ลูกกัน เลย
Both teams will no doubt be looking for a quick start.
คนเคลียร์ ลูกก็จะเป็นโอบามยองครับต่อให้ชนา
So important to get focused from the off.
ธิป
Really looking forward to this.
ออกซ้ายไป ก่อนครับอันซูฟา ติ
Hopefully it won't disappoint.
นี่ครับยังมีแรงเหลือเยอะอยู่ครับเพิ่งเริ่มเกมมา ไปครับคริสส่งให้สงกสินจ่ายลูกนี้โอ้โหสวยงามครับแล้วยิงโอ้โห
Oh, that was a
โอ้โหถึงกับ ต้องโวยเพื่อนเลยครับ
Versta plays alongside Virgil van Dijk in central defence.
ลูกนี้ ขโมยบอลมาได้ครับไปครับคริส
Jordan Henderson starts with Toni Kroos in the centre of the park.
ส่งให้สงก สิน ลูกนี้ครับหมุนตัวทีนึงหาเหลี่ยมแล้วยิงโอ้โหเซฟอีกแล้วครับเซฟอะไรเยอะแยะไม่ทราบโอ้โหถ้าไม่ใช่อลิซงนะครับไม่รู้ว่าจะได้กี่ลูกแล้วยิงกะจะเอาเหลี่ยมล่างเลยนะ ลูกนี้ครับมาเน่จ่ายให้เฟอร์มิโนเฟอร์มิโนจ่ายเล่นชิงกันครับแล้วก็โอ้โหแล้วชิงสวยด้วยหลุดเฟอร์มิโนหลุดเดียวครับลูกนี้ซัดเข้าไปแล้วโอ้โหลูนินเซฟไว้ได้ เตะออกไปก่อนครับเอาล้มทั้งคู่
Great goalkeeping.
ลิเวอร์พูลเก็บบอลได้ครับลูกนี้ยังไม่หมดนะครับเสียบอลง่ายๆครับ ไปครับฟาติสวนมันคืน ไปครับ speed ของเรามีเพื่อนอยู่ตรงกลางจ่ายเข้ายิงโอ้โห ติดเซฟบอลลอยโด่งมาครับโมงเสยกับหลังมายังมีตัวเก็บบอลอยู่ครับทางด้านซ้ายของเราไปครับดัลลัสเลี้ยงเข้ามาลูกนี้แล้วก็โยนเข้ามาตรงกลางโมงลูกนี้ได้ด้วยครับโอ้โห เอาครับออกนำนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์อันนี้ได้ประตูจากคอสตานะครับซึ่งเป็นปีกขวาของเราเนี่ยเองครับดูภาพช้าอีกครั้งหนึ่งครับ ดัลลัสเลี้ยงเข้ามาแล้วก็โยนมาลูกนี้โอ้โห ถือว่าเทคตัวโหม่งได้สวยงามครับลูกนี้ ทำให้ลีดออกนำไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ ซาร่าครับจะแหวกไปแล้วก็ไม่ไหวใจให้เพื่อนก่อน โทนี่โคสเอาแล้วโคสมาอยู่ลิเวอร์พูลเมื่อไหร่วะแต่ว่าตอนนี้ครับมาเน่ครับติด speed เลี้ยงจี้เข้ามาจี้เข้ามาแล้วครับ โยนเข้ามาโอ้โหลูนินเซฟไว้ได้แต่ยังขุกขิกอยู่นะโกลูกนี้แล้วมาเน่ยิงโอ้โห
From the goalkeeper.
เจอเก้นคอปถึงกับโมโห เตะมุมครับจากซาร่าครับ เปิดเข้ามาครับ
Over it comes.
โหม่งออกมาลูกนี้ลอยมาแล้วโอ้โห super save ครับ โอ้โหอีกครั้งหนึ่ง
Goalkeeping, not letting the opposition have any.
มีการเปลี่ยนตัวครับเปลี่ยนสาม
Really would change the complexion of the game.
คนรวดเลยพลังหมดละตอนนี้ก็ช่วงท้ายเกมครับนาทีที่หกสิบ
Premier League action coming up for you soon on E A T V.
ซาร่า มาอีกแล้วครับ เลี้ยง ส่งให้เพื่อนครับฟอร์มิโน่จ่ายต่อให้มาเน่ลูกนี้ยิงแล้วก็โอ้โห
It's Liverpool facing Burnley. Somehow he prevents a goal.
ลูนินเซฟไว้ อีกครั้งหนึ่งครับ
Well, it looked a certain goal, Derek. The agility, the reflex is unbelievable.
โอ้ top form เหลือเกินครับโกของเรา นี่ครับมาเน่ใส่เต็มข้อเลย
Superbly.
ไปครับเราสาดขึ้นมาโอ้โหหมดเวลาการแข่งขัน
And so the referee brings this match to an end, and Liverpool have lost.
พอดีนะครับโอ้ก็ถือว่าเหนื่อยพอๆเตะกับแมน
That's the big story from their angle.
ซิตี้เลยครับแต่ก็ชนะมาได้หนึ่งประตูต่อ
Lee, your thoughts?
ศูนย์
Well, everybody.
เอาละครับตอนนี้เราเข้ามาสู่ช่วงสิบชั่วโมงสุดท้ายของการซื้อขายตัวนักเตะแล้วครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขอตัดคลิปนะช่วงนี้เอาไว้ก่อนนะครับแล้วก็เผื่อใครมีคอมเมนต์อะไรว่าอยากจะให้ซื้อขายตัวนักเตะยังไงนะครับก็สามารถมาคอมเมนต์ไว้ได้นะครับเราจะใช้ช่วงสิบชั่วโมงสุดท้ายเนี่ยเอามาซื้อตัวนักเตะกันเอาละสำหรับช่วงนี้ผมก็อาจจะนานๆทีได้ลงคลิปมาสักคลิปหนึ่งนะครับสองอาทิตย์ลงคลิปหนึ่งอันนี้นี่ถ้าเกิดไม่เห็นมีคนมาทวงในคอมเมนต์เยอะๆนี่ผมก็คงจะยังไม่ได้มีเวลามานั่งทำนะครับแต่เห็นคนทวงมาเยอะก็อ่ะลองฮึดสู้ขึ้นมาทำสักคลิปหนึ่งแล้วกันโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ